สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับมิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการทำ Infopass นะคะ Infopass เนี่ยก็คือการที่เราโทรเข้าไปก็ได้หรือว่าทำทางออนไลน์ก็ได้นะคะกับ USCIS นะคะเพื่อที่จะไป stamp passport ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ green card ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็มีใบเขียว แต่ว่าอยู่ระหว่างการรอใบเขียวเนาะหรือไม่ก็อยู่ระหว่างที่เราเนี่ยได้ต่อ บางคนเนี่ยอาจจะต่อจากใบเขียว 2 ปีเป็น 10 ปีก็ช่วงโควิดเนี่ยจะมีหลายคนเลยที่จะไม่ได้ใบเขียว คือจะได้ใบเขียวนานมากเนาะบางคนเป็นปีก็ยังไม่ได้นะคะ อย่างของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องใบเขียวได้ใบเขียวอายุ 10 ปีนะคะ แต่ว่ามันเกิดข้อผิดพลาดเหมือนเราเคยทำวิดีโอไปแล้วเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็เลยต้องขอใบเขียวใหม่เนาะทำไมเราไม่มีใบเขียวเราสามารถอยู่ที่นี่ได้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยู่อย่างถูกกฎหมายนะแต่ว่าใบเขียวเราเนี่ยมันอยู่ระหว่างการส่งมาหรืออยู่ระหว่างการผลิตเนาะเราก็สามารถอยู่ที่นี่ได้ เราก็มีID card เรามีdriver license เรามีเลข SSN เนาะเราก็เหมือนเป็นคนที่อยู่อย่างถูกกฎหมายเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยเราไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีใบเขียวเนาะเราต้องมีใบเขียวยืนยันเขาเนาะทางตมยื่นให้เขาดู ระหว่างที่เราเดินทางเข้าเนาะแต่ถ้าเราไม่มีก็คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าแล้วนะคะ เราจะต้องมีไอ้ตัววีซ่าก็คือ I-551 มันจะเป็นตัว evidence permanent resident เนาะก็เหมือนกับว่ามันให้อายุเราแค่ 1 ปีนะคะ ตัวเนี้ยก็คือเขาให้อายุวีซ่าเราตัวนี้ที่สามารถอยู่ได้อย่างถูกกฎหมายเนี่ย1ปี ระหว่างที่เรารอใบเขียวนะคะ แต่ถ้าหากว่าใบเขียวเรามันยังไม่ได้เนี่ย ซึ่งเราเชื่อเลยว่าตอนนี้ทุกคนเยอะมากเลยที่อาจจะยังไม่ได้ใบเขียวเนาะ ตอนนี้ของเราอยู่ระหว่างการเปลี่ยนจาก 2 ปีเป็น 10 ปีเนาะ ก็ยัง pending อยู่เราก็เลยยังไม่มีใบเขียวที่จะถือนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเดินทางออกนอกประเทศก็คือเราต้องทำ Infopass เพื่อที่จะเข้าไปขอ stamp passport ต่อไอตัว I-551 เนาะ ก็เหมือนเป็นตัววีซ่ายืดอายุเรา 1 ปี ซึ่งแต่ละครั้งอะมันก็จะได้แค่ครั้งละ 1 ปี ครั้งละ 1 ปี แล้วก็จะหมดอายุเนาะ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเราก็ได้ทำ Infopass เข้าไปเหมือนกันเนาะเพื่อที่จะไป stamp passport แล้วก็เดินทางเข้าออกเดินทางออกนอกอเมริกา แล้วก็เดินทางกลับเข้ามาได้เนาะใช้ตัวนี้ยื่นนะคะ ตอนนี้คือมันก็จะหมดอายุแล้ว1ปี ซึ่งใบเขียวเราเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตามตามตาม แล้วก็เรามีแผนว่าเราจะเดินทางกลับไทยในช่วงซัมเมอร์ก็คือในเดือนมิถุนาเนาะ เป็นช่วงที่น้องจัสมินเขาปิดเทอม เราก็มีแผนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง โทรเข้าไปที่ USCIS เพื่อขอทำ Infopass เพื่อที่จะเข้าไป stamp passport เพื่อที่จะยืดอายุไอตัว I-551 เนี่ยให้มันอยู่ได้อีก1ปีเนาะแล้วก็สามารถที่จะเดินทางออกนอกสหรัฐอเมริกาได้แล้วก็เดินทางกลับเข้ามาได้ ก็คือรอบที่แล้วเราก็เคยทำไปรอบนึงเนาะแล้วก็รอบนี้ทำเป็นครั้งที่2นะคะ เราก็จะบอกเพื่อนๆว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใช้วิธีการโทรศัพท์เนาะก็คือ จะมีเบอร์ให้ขึ้นตามนี้นะคะ ที่ขึ้นให้นี้นะคะ โทรไปนะคะ อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะต้องแบบ วันนั้นนะที่เราจะโทรไปเพื่อที่จะขอนัด Infopass เนี่ยทุกคนต้อง คือวันนั้นต้องว่างจริงๆเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะตอบเราเมื่อไหร่ เราต้องนั่งรอเนาะ ซึ่งมันจะนานมากทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ติดต่อยากมากๆเลยเนาะเราก็โทรไปตามเบอร์ที่เราให้นี่นะคะ แล้วก็เขาก็จะถามเราว่าเราจะทำอะไร เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ เราก็บอกไปว่า Infopass แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะให้เรารอสาย เขาจะบอกเราว่ากี่นาทีกี่นาทีกี่นาทีที่จะให้เรารอเนาะ ของเรารอบนี้ก็คือเขาบอกว่า 44 นาทีเนาะให้รอสาย เราก็นั่งรอนี่แหละค่ะ ก็วางโทรศัพท์ไว้แล้วก็ทำนู่นทำนี่เนาะ แล้วก็รอพอประมาณ 40 นาทีก็ มีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์เรา พอเขารับโทรศัพท์เราแล้วเนี่ยเขาก็จะถามเราเนาะว่าเราต้องการติดต่อเรื่องอะไร เขาก็จะถามชื่อ เราถามวันเดือนปีเกิดเนาะให้ตรงกันนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่า เราจะทำอะไร เราก็บอกเราจะขอเข้าไปนัดทำนัด Infopass เพื่อที่จะเข้าไป stamp passport ขอยืดอายุ I-551 เนาะเขาก็จะถามว่าเราได้ส่งแบบฟอร์มอะไรมาไหม เราก็บอกว่าเราส่ง I-90 ก็คือการ ขอเปลี่ยนจากใบขีเป็น 10 ปีเนาะเราก็แจ้งเข้าไปเขาก็จะถามเรารายละเอียดแบบนี้เนาะเขาก็จะได้รู้ว่าเออเคสเรามัน pending อยู่ใบเขียวเรามัน pending อยู่เขาก็ถามว่าเธอตอนนี้เธอไม่มีใบเขียวใช่ไหมแล้วก็บอกว่าไม่มี ก็คือเรายื่นเรื่องเพื่อที่จะขอ ต่ออายุใบเขียวเนาะแล้วก็เราไม่มีใบเขียวในมืออะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเราจะเดินทางออกนอกประเทศเหรอเราก็บอกว่าใช่ แล้วจะเดินทางไปไหนมีเหตุฉุกเฉินเหรอเราก็บอกว่าเราก็บอกเหตุจำเป็นของเราไปเนาะว่าเราต้องการเดินทางออกนอกประเทศเพราะอะไรเนาะเราก็บอกว่าเราไปเยี่ยม คุณแม่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แจ้งเหตุผลตามความเป็นจริงของเราเนาะแต่ว่าตอนช่วงที่โควิดเนี่ยเขาจะดูเราว่าเรามีเหตุฉุกเฉินจริงๆไหมเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยติดต่อยากมากเลยนะคะ ปีที่แล้วเนาะเขาต้องดูว่าคุณมีเหตุผลที่จะบินจริง ๆ เดินทางจริง เพราะช่วงนั้นนะอะไรก็ไม่สะดวกเลยเนาะเขาก็ต้องถาม แล้วเราต้องมีเอกสารยื่นด้วยนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยก็คือเราก็เลยต้องยื่นเอกสารว่าทำไมเราต้องกลับไทยบอกเหตุผลไปว่ามันจำเป็นจริงๆเนาะเขาถึงจะให้เราเข้าไปนะคะ แล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตให้เราเนาะ แต่ว่ารอบนี้สถานการณ์อะไรมันดีขึ้นแล้วเขาก็ถามเหตุผลเรา เราก็ไม่ต้องมีหลักฐานอะไรยืนยันเอกสารอะไรเนาะแต่ว่าเราแค่บอกว่าเราจะเดินทางกลับไทยเพราะว่าเราจะต้องไปเยี่ยมแม่ของเราเนาะ เราก็บอกเหตุผลแบบเขาก็จะขออีเมลของเราเนาะเพื่อที่จะติดต่อกลับขอเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะโทรติดต่อกลับมาเบอร์นี้เขาก็จะให้เบอร์เราไว้ซึ่งเป็นเบอร์เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ย memory ให้เราเมมเบอร์นี้ไว้เลยเพราะว่ามันเป็นเบอร์ที่เป็นของ USCIS ที่จะโทรกลับมาหาเราเบอร์นี้เนาะแล้วเขาก็ให้รหัสของเราเนาะเป็นคล้ายๆเลขรหัสประจำของเราที่เราได้ยื่นเรื่องไปแล้วก็พอมีเจ้าหน้าที่โทรมาเนี่ยเขาก็จะถามรหัสเราตัวนี้ ก็จะเป็นหมายเลขเนาะที่เขาให้เราจดไว้เนาะเราต้องจดเก็บไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาโทรกลับมาเนี่ยเขาจะถามรหัสเราตัวนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราพอคุยกันเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราเนาะแล้วก็อธิบายให้ฟังว่า ถ้าเร่งด่วนเนี่ยเขาจะติดต่อกลับภายใน72ชั่วโมงถ้าเรื่องมันเร่งด่วนมากๆเนาะแต่ถ้ามันไม่ได้เร่งด่วนอย่างเราเนี้ยแล้วเขาถามเราว่าเราจะเดินทางกลับช่วงไหนเราบอกว่าเราจะเดินทางกลับช่วงมิถุนาเนาะเขาก็ จะไม่เร่งด่วนเขาก็เลยบอกว่าเขาจะติดต่อในอีเมลเราเนี่ยเขาก็จะแจ้งกลับมาว่าถ้าไม่เร่งด่วนก็จะติดต่อภายใน30วัน ก็จะมีอีเมลส่งมาแจ้งมาแล้วเขาก็บอกว่าจะมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์เนี้ยโทรกลับมาหาเราแล้วก็ถ้าหากว่าครั้งแรกเขาโทรมาแล้วเราไม่ได้รับเราไม่ต้องโทรกลับเนาะ ก็ให้รอเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือโทร2ครั้งเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าช่วงเวลาที่เราเนี่ยโทรไปหาเขาแล้วแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการโทรกลับแล้วก็ให้รหัสหมายเลขเรามาเนี่ย พยายามนะคะทุกคนโทรศัพท์ก็อยากให้ห่างจากตัวเราเนาะเพราะว่าถ้าเขาโทรมาแล้วเราก็จะพลาดนะคะเขาก็จะถามเวลาที่เราอยู่เนี่ยของเราก็เป็น Mountain Time เนาะ เพราะว่าเขาจะต้องส่งอีเมลมาให้เราว่าทาง USCIS เนี่ยเขาจะโทรศัพท์กลับมาหาเราในช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนเนาะ เราก็แจ้งเวลาช่วงเวลาของเราไปเนาะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาแต่ละที่มันไม่เท่ากันเนาะเราก็บอกของเราไปของเราเป็น Mountain Time เนาะพอเราได้รับรหัสแล้วก็เขาบอกเขาจะโทรกลับภายใน30วันอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามที่จะไม่ให้พลาดการรับโทรศัพท์เนาะเพราะว่าถ้าพลาดเนี่ยก็คือเราก็จะต้องโทรไปหาเขาใหม่แล้วก็นั่งรอ เพื่อที่จะให้เขาทำนัดให้เราเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็รอบที่แล้วที่เราไปทำ ไปสแตมป์พาสปอร์ตเนาะเพื่อไปต่อ I-551 เนี่ยนะคะ เราก็ได้พอเรารับโทรศัพท์เนาะเราก็จะได้นัดเขาก็จะนัดเราแล้วว่าวันให้เราไปวันนี้วันนี้เวลานี้เนาะแล้วก็จะส่งเอกสารนัดให้เรามาอีกทีทางอีเมลเนาะ แล้วก็พอถึงวันเนี่ย เราก็ ไปตามวันที่เขานัดเนาะแต่มันสำคัญที่สุดก็คือตอนช่วงที่เรารอนี่แหละค่ะ เราไม่รู้เขาจะโทรมาวันไหน โทรศัพท์ก็คือต้องอยู่กับตัวเราจริงๆเนาะ พอไปถึงเนี่ยที่ USCIS คือต้องไปที่ ABQ นะคะ ก็คือเมืองอีกเมืองหนึ่ง ก็จะต้องขับรถ เพราะว่าสำนักงานของ USCIS ของ New Mexico เนี่ยมันจะอยู่ที่เมือง ABQ เนาะเราต้องขับรถไป1ชั่วโมงนะคะ รอบนั้นเราก็ไปขับรถไป1ชั่วโมงเนาะพอไปถึงก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เขาก็จะมีการตรวจสิ่งของเราเนาะสแกนอะไรเงี้ยแล้วเราก็เข้าไปนั่งรอแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเรียกเรียกแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็ถามเราว่ามาทำไมเนาะเราก็บอกเขาไปว่าเราจะมาขอสแตมป์พาสปอร์ตต่อตัววีซ่าเราเนาะเขาก็จะเปิดดูจากพาสปอร์ตของเราเนาะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาเข้าไปทำให้เขาก็จะเช็คอะไรของเราเนาะ แล้วก็ไหนๆถ้าเราเข้าไปแล้วรอบนี้เดี๋ยวเราก็จะไปถามเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะเรื่องใบเขียวของเรา เพราะว่าเราขอไปนานมากแล้วก็คือหลายเดือนแล้ว จนตอนนี้เราจะสามารถที่จะสอบ citizen ได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รอใบเขียวแล้วยังไม่มา มีคุณสมบัติครบตามที่เขาให้เราสอบ citizen ได้ก็ให้เพื่อนๆสอบเลยนะคะทำได้เลยเนาะอย่างเราอย่างเงี้ยเราก็ทำได้นะคะ ถ้าเราจะสอบ citizen เลยเพราะว่าครบ2ถ้าเราถือใบเขียวครบ2ปี 9 เดือนเนาะจากการ สมรสได้ใบเขียวจากการสมรสกับ citizen ของที่นี่นะคะ เราก็สามารถที่จะทำเรื่องขอสอบ citizen ได้เลยเนาะขอสอบ ขอสัญชาติของที่สหรัฐอเมริกาเนาะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เริ่มทำเพราะว่า เราจะมีแผนว่าเราจะเดินทางกลับไทยเนาะเรากลัวว่าถ้าเราทำไปเนี่ยแล้วเขานัดให้เราไปสัมภาษณ์นัดให้เราไปสอบ นัดให้เราไปพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยเราอยู่ไทยเราไม่สามารถที่จะกลับมาได้เนาะเราก็เลยคิดว่าเราจะรอหลังจากที่เรากลับจากไทยแล้วเราก็จะยื่นเนาะ ก็เนี่ยค่ะก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะวิธีการ ขอ Infopass เพื่อที่จะเข้าไปทำ ไป stamp passport เพื่อยื่นอายุวีซ่าของเราเพื่อที่จะเดินทางเข้าออกสหรัฐอเมริกาได้เนาะ มีอายุได้1ปีนะคะ ก็เป็นวิธีการทำแบบนี้เนาะไม่ยุ่งยากนะคะไม่ยากอะไรแต่ว่าก็คือรอนานหน่อยเนาะรอที่กว่าเจ้าหน้าที่จะรับโทรศัพท์ รอกว่าที่เขาจะโทรกลับเนาะแล้วก็รอกว่าที่เขาจะนัดให้เราเข้าไปทำเนาะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่รออะไรอยู่ก็ขอให้ได้เร็วๆ <laughs> สมความตั้งใจนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย